มีความตั้งใจและถ้าคุณมีความกล้าเชิงจริยธรรมหนังเรื่องนี้จะเป็นคีย์เรื่องความกล้าหาญเชิงจริยธรรม นะคะซึ่งต้องเอามาบิวคนที่ทำธุรกิจเพราะคนที่ทำธุรกิจมักไม่เชื่อว่าธุรกิจกับจริยธรรมมันไปด้วยกันได้ และก็ไม่ค่อยเชื่อว่าจริยธรรมในตัวเองจะผลักดันให้เราสามารถสร้างธุรกิจที่มีจริยธรรมได้เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้จะบอกอะไรเราหลายอย่างนะคะอ่านจดไว้ว่าอาจารย์ให้อะไรพอดีว่า paper อาจารย์นึกว่าใส่ลงไปในชีตมันไม่ได้ใส่ก็ต้องจดเพิ่มนะคะสิ่งแรกในการดูภาพยนตร์คุณจะต้องจดข้อมูลพื้นฐานก่อนนะคะต้องมีการสกัดหรือวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานเหมือนกันกับวิชานี้ที่พยายามจะสกัดตัวคุณเองหรือวิเคราะห์ตัวคุณเองให้ได้ก่อนนะคะดูหนังก็เหมือนกันเป็น pattern นี้เลย ใครจะทำอะไรที่นะคะต้องบอกว่ามันมีคำว่าผลกระทบต่อชีวิตและสังคมเนี่ยเยอะเนี่ยการวิเคราะห์ข้อมูลสำคัญที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นอันแรกก็คือประเภทภาพยนตร์บอกให้ได้ว่าหนังเรื่องนี้เป็นประเภทไหน ความยาวของเรื่องเท่าไหร่ นักแสดงนำคือใคร นะ หนึ่งผู้กำกับค่ะ ผู้กำกับด้วยนะคะ ข้อมูลพื้นฐานประเภทภาพยนตร์ความยาวของเรื่องนักแสดงนำแล้วก็ผู้กำกับ นะคะ หนังมัน2 ชั่วโมงอ่ะ17 18ส่งวันที่17เดี๋ยวจันรับงาน17
เวลาค่ะ
ก็ไปภูเก็ตใช่ไหมคะ อ๋อเราอยู่นี่เหรอคะอ๋อ
จะสลับอาทิตย์ไหมครับอาจารย์
เวอร์นานไปไหมอ่ะ เหลือที่หน้าเลย
ส่งเร็วค่ะ ส่งเร็วค่ะ
ส่งเมล แต่มันมีเขียน mind map ด้วยนะทำในคอมได้ใช่ไหม
ส่ง ส่งวันที่
ได้ไหมคะเอาวิธีไหนแล้วแต่ทางเราสะดวก
24ค่ะ
อ่ะ24เหรอ
24ค่ะ
อ่ะ24ก็24อ่ะโอเค อ่ะ24 paper ก็ได้ค่ะ paper ก็ง่ายดี
เก็บไว้ที่
อาจารย์ไม่ต้องปริ้นอยู่นะคะพวกเราปริ้นมาเลย
พ่อ
ต่อไปนะคะอันนี้นะเป็นข้อมูลพื้นฐาน ต่อไปข้อ2แก่นของเรื่อง นะคะแก่นของเรื่อง อันนี้สำคัญเลยนะคะในการดูหนังเพื่อการศึกษาห้ามนะคะขอร้องอย่าดูไปแล้วพอชไป ดูไปนั่งเล็งคำนี้พูดว่าอะไรอย่านะดูกรุณานั่งดูกับมันแล้วก็ดูให้จบ2 ชั่วโมงแล้วกลั่นความคิดออกมานะคะอย่าดูแล้วเบรกดูแล้วพักดูแล้ว stop มันไม่เกิดประโยชน์มันไม่ใช่การดูเพื่อการศึกษานะคะทีนี้เวลาดูเพื่อการศึกษามันจะต้องจับประเด็นนิดนึงในการดูมันอาจจะไม่ได้สนุกซะทีเดียวนะคะสิ่งที่ต้องจับประเด็นคือหาให้ได้ว่าผู้สร้างปรัชญาแนวคิดของผู้สร้างที่สร้างเรื่องนี้คืออะไรเห็นไหมมาจากฐานเดียวกับตัวคุณเองเลย ที่อาจารย์เริ่มแรกคือต้องหารากของคุณก่อน หนังก็เหมือนกันผู้สร้างก็ต้องมีปรัชญาแล้วก็แนวคิดของเขา ว่าเขาสร้างหนังเรื่องนี้เขาต้องการจะบอกอะไรเรา นะคะตรงนี้ หลังจากนั้นเขาหาแนวคิดด้านอารมณ์ตัวอย่างเช่นแนวคิดด้านอารมณ์คือเวลาเราดูหนังอารมณ์อะไรที่มันรู้สึกว่ามันกระทบกับเรามากที่สุดในภาพยนตร์นั่นแหละคือแนวคิดที่หนังเรื่องนี้กำลังจะบอกเรานะคะอารมณ์มีอะไรบ้างคะมีโกรธมีเกลียดมีรัก มีอารมณ์โรคโกรธหลงใช่ตรงเนี้ยสิ่งเหล่านี้หนังบอกอะไรเราอารมณ์ตระหนักอารมณ์ของการที่ต้องสู้ต้องมีแรง คุณจะดีไซน์ออกมานะคะคุณดูให้ออกแล้วก็เขียนอธิบายมา ว่ามันอารมณ์ไหนแน่ ต่อไปแนวคิดด้านสถานการณ์พอดูหนังเรื่องนี้เสร็จแล้วประมวลให้ได้ว่าสถานการณ์ใดในเรื่อง ที่มันเป็นสถานการณ์ หลักหรือเน้นหรือเป็นหัวใจ ที่ทำให้เรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันพีคคือพีคก็คือเข้ามาถึง ตัวเราเข้ามาถึงความรู้สึกว่าเราอยากจะกระทำ นะคะสถานการณ์สำคัญมากนะในหนังนั้นเวลาคนเขียนบทเนี่ยเขียนยากที่สุดคือการเขียนสร้างสถานการณ์ให้ตัวแสดงต้องแสดงออกมา แล้วทำให้สถานการณ์นั้นมันถูกตราตรึงใจคนดูให้ได้ อย่างเช่นสถานการณ์ที่เราเห็นชัดเลยสมมติว่าในภาพยนตร์เรื่องของ ไททานิก ภาพของตอนที่โรสกับแจ็คอยู่หน้าเรือ สถานการณ์ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่พีคมากเลยของหนัง ถูกไหม นั่นแหละเป็นสถานการณ์หนังเรื่องนี้ก็จะมีในช่วงที่เป็น จังหวะพีคจริงๆอาจารย์ลองทุกครั้งขนาดดูกับเด็กนะสอนมาหลายปีก็ใช้หนังเรื่องนี้เป็นโมเดลตลอดดูกี่ทีก็พีค ช่วงนั้นคือช่วงที่ Erin ทำงานเพื่อสังคมในขณะที่ตัวเองก็มีลูกตัวเองก็หย่ามาตั้งหลายครั้งชีวิตไม่ประสบความสำเร็จเลย ลูกก็กำลังแบบว่าต้องเลี้ยงแต่ตัวเองก็มีความรู้สึกว่าฉันมีจริยธรรมฉันต้องทำเพื่อคนที่เขามีลูกและลูกกำลังจะตายด้วยมะเร็งซึ่งไอ้บริษัทเนี้ยมันกำลังฆ่าลูกของพวกเขาอยู่ มันเกิดจะต้องสู้เพื่อคนจำนวนมากในขณะที่ตัวเองก็อ่อนแรงคือลูกก็เยอะ แต่มันพีคตรงที่ว่า Erin กำลังนอนอ่าน paper เพื่อจะช่วยคนเหล่านั้นอยู่เป็นร้อยๆพันๆเคสนะคะ ป่วยก็ป่วยลูกชายกำลังจะเดินออกไปกับพ่อเลี้ยง แล้วหันกลับมาหา Erin แล้วพูดคำว่าหยิบ paper หนึ่งนั่งข้างๆ Erin แล้วก็งง แล้วก็กำลังจะเดินออกไปแล้วก็หันกลับมาแล้วบอกแม่ว่าแม่ครับ ทำไมลูก ของคนเหล่านี้ทำไมพ่อแม่เขาไม่ช่วย ทำไมแม่เราต้องไปช่วยเขา นี่คืออารมณ์หนึ่งที่อาจารย์ชอบนะคะอาจจะนักศึกษาอาจจะไม่ต้องชอบเหมือนอาจารย์ก็ได้เล่าให้ฟังก่อน Erin ก็บอกว่าแม่เขาช่วยลูกเขาไม่ได้ เพราะแม่เขาก็กำลังป่วย ลูกชายก็วาง paper ลงแล้วก็หันไปบอกแม่ครับ แม่เอาไข่ไหมครับ แม่กินไข่ไหมครับเมื่อก่อนนี้ลูกไม่เข้าใจว่าแม่ทำไมถึงต้องทำอะไรเพื่อคนอื่น แค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วลูกมันเป็นจังหวะที่แบบ คือเราคนทำงานเราจะรู้เนาะว่าอารมณ์เนี้ยที่เราทำอยากทำอะไรเพื่อสังคมอะนะคะแล้วถ้าเกิดคนใกล้ตัวไม่เข้าใจมันจบเลยนะ มันพีคเลยอาจารย์ชอบตรงสถานการณ์นี้มากนะส่วนนักศึกษาคนอื่นก็จะมีสถานการณ์